พูดมาโดย พอได้ของกินได้ทาโร่แล้วก็หนีแม่ไปตลอดเลย แบบนี้แม่จะรักไหมไม่อยากให้ดอก ได้ของกินเราก็หนีแม่ไปตลอดเลย ไม่ต้องมาทำหูตึงใส่เลย หืมนะอันนั้นนี้โดย ไม่น่ารักโดย ได้ของกินเราก็หนีแม่ไปนอน หนีไปที่อื่น รักไหมมานี่ เร็วหนึ่งสอง ทำไมไปได้ของกินแล้วหนีแม่ไปทำไมก่อนหืม หืม มาหนึ่งจองจำโดดหนึ่งจองจำโดดหนึ่งจองจำหนึ่งจองจำหนึ่งจองจำหนูโดดได้แม่รู้หนู หนึ่งสองสาม เร็วเอาไม่โดดแล้วแต่นะแล้วแต่ แล้วแต่หนึ่งจองจำหนึ่งจองจำหนึ่งจองจำหนึ่งจอง ทองดีโดดได้แม่รู้ แม่ปวดแขนแม่ไม่อยากอุ้มหรอกหมาหนัก โดดมาก่อนหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามเร็ว เร็ว อ่าไม่โดดนะแล้วแต่นะ แล้วแต่นะ ขึ้นมาหนึ่ง มาทาโร่เร็ว หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เออแล้วแต่เกลียดคุย